งหูแดง ก็มันมีอารมณ์อะครับผมโกรธเขินอายตื่นเต้น มันจะแดงแต่เป็นมานานแล้วนะมันเรื่องของไฟด้วยไฟบางทีมันแรง มันเผาหู
แต่ว่ามีคนทักบ่อยไหม
บ่อยเนี่ยพี่นกอะจับผิดเลยแหละบางซีนอะคือมันเป็นซีนกลางคืนเนี่ยรอบข้างมันก็แบบบลูๆหน่อยใช่ป่ะแล้วแดงมันแดงเด่นออกมาไง มันก็เลยชัด แย่งซีนแบบ
คนเลือดลมดี
ใช่ตาก็ยังเล็กๆอยู่คนไปมองหู ความ balance ของอารมณ์ในการที่จะ เวลาที่อยู่กับเฟรมเราคิดถึงพระพายเวลาที่อยู่พระพายคิดถึงเฟรมอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไม่อยู่หรือว่า
ไม่ชัด
ถ่ายทอดออกมาไม่ดีอ่ะมันจะกลายดินจะกลายเป็นคนโลเล
อ้าวแล้วเขาไม่ค่อยใช่คนโลเล
แต่จริงๆดินไม่ใช่คนโลเล
แต่เขาเป็นคนอะไร
ดินเป็นคนที่แบบ คน <laughs> เขาไม่ใช่คนโลเลแต่เขาเป็นคนคือเขาเป็นคนที่อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง คือเขาอะทำผิดกับพระพายก็จริงแต่ ลึกๆแล้วเขามองลึกกว่านั้นเขามองว่าเขาก็ทำผิดกับเฟรมด้วยเขาเลยต้องรับผิดชอบให้มันถูกต้องทั้งสองอย่าง คนผู้ชมบางคนดูอ่ะก็อาจจะรู้สึกว่า ข้ออ้างมันข้ออ้างของคนผิดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วดินคิดแบบนั้นจริงๆที่จะแก้ไขมันถูกต้องอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อ่านแต่พาดหัวคุณจะเกลียดดินคุณจะเกลียดเฟรม คุณจะรู้สึกว่า คนเดียวที่ถูกต้องในเรื่องนี้คือพระพาย แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อ่านเนื้อข่าวด้วยคุณจะเข้าใจถึงหัวอกของตัวละครทุกๆตัว ว่าเขามี เหตุผลอะไรมีความจำเป็นอะไรมี อารมณ์แบบไหนเขาถึงทำในสิ่งที่ผิดตัดสินใจทำในสิ่งที่ผิดพลาดออกไป
รอดูเลยค่ะว่าวันนี้อเล็กจะหูแดง กับฉากแบบไหน